จังหวัดระยองก็พยายามจะหามาตรการมากระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับมาให้ได้นะครับหลังจากที่ความเสี่ยงจากโควิด -19 จากทหารอียิปต์น่าจะชัดเจนแล้วว่าปลอดภัย วันนี้เริ่มเห็นการจัดงานมากขึ้นของภาครัฐในช่วงที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะการที่จัดเทศกาลอาหารทะเลนะครับคุณ Phattraporn Tanngam มีรายงานสดมาจากจังหวัดระยองนะครับคุณภัทราพรครับ
คุณวราวิทย์คุณพรวดีคะถ้าดูบรรยากาศด้านหลังของดิฉันแล้ววันนี้นะคะทางจังหวัดคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวค่ะเดินทางเข้ามาอยู่ภายในงานเทศกาลอาหารอร่อยนั้นวันละ 5,000 คนค่ะรวม 2 วันอาจจะ10,000 คนเดี๋ยวอาจจะต้องจับตาดูนะคะว่าตัวเลขนี้เป็นไปตามเป้าหมายไหมหรือค่ะแต่ว่าถ้าไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดระยองนะคะโดยเฉพาะท่าเรือนั้นอาจจะตอบโจทย์ได้มากขึ้นค่ะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางข้ามเกาะไปยังเกาะเสม็ดนั้นถือว่ายังมีจำนวนน้อยอยู่ค่ะ นักท่องเที่ยวจากหลายจังหวัดนะคะทยอยลงเรือเพื่อข้ามฝั่งไปยังเกาะเสม็ดค่ะที่ท่าเรือท่องเที่ยวบางท่านะคะยังคงใช้มาตรการเว้นระยะห่างระหว่างกันเมื่ออยู่ในเรือและอยู่ตามท่าเรือค่ะรวมถึงมีการกำหนดจุดคัดกรองและการให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะซึ่งเป็นมาตรการที่ใช้ทั้ง7ท่าเรือนะคะของเอกชนมาตั้งแต่เริ่มกลับมาเปิดให้บริการท่องเที่ยว1 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ ผู้ประกอบการคาดหวังว่าสุดสัปดาห์นี้อยากให้มีนักท่องเที่ยวมาระยองกันมากกว่านี้ขณะที่หลายครอบครัวค่ะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนอกจากตั้งใจจะมาเที่ยวระยองเพราะไม่ได้มานานแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อต้องการมาให้กำลังใจคนระยองโดยเฉพาะค่ะ
จะเป็นครั้งที่สามสองครั้งประมาณ สองครั้งที่แล้วประมาณ20 ปีที่แล้วกับ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วก็เป็นอ่าววงเดือน10 ปีที่แล้วก็เป็นอ่าววงเดือนอันนี้ครั้งที่สามมีตัวเล็กมาเป็นหาดทรายแก้ว
ลองพี่เอ็น งวดนี้นะครับผมคิดว่าคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนไม่น้อยนะครับเพราะว่า ทางรัฐบาลประกาศแล้วนะครับทางจังหวัดระยองก็ประกาศแล้วว่าเราปลอดภัยโควิด 100% นะครับมาท่องเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยวปลอดภัยและกังวลครับทุกสถานที่เขาอำนวยความสะดวกทุกสถานที่แล้วก็ อย่างบังกะโลที่พักตอนนี้เขาลดเปอร์เซ็นต์นะลดเปอร์เซ็นต์เยอะเลยอย่างท่าเรือแล้วก็มาเป็นหมู่คณะแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์นะครับขอให้มาฮะขอให้มายินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ขณะที่บรรยากาศตลาดของฝากซึ่งเป็นอาหารสดและอาหารทะเลแห้งค่ะผู้ค้าหลายคนบอกผ่านThaiPBS มาถึงนักท่องเที่ยวนะคะว่าให้เดินทางมาท่องเที่ยวได้หลังจากสถานการณ์ความเสี่ยงโควิดในจังหวัดระยองนั้นปลอดภัยไร้กังวลจากการแถลงของศูนย์โควิดรัฐบาลค่ะแต่ก็ทำให้เห็นภาพชัดว่าขณะนี้ยังแทบไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนค่ะ และเมื่อตระเวนไปสังเกตการณ์การท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดยอดนิยมในตัวเมืองจังหวัดระยองก็พบว่านักท่องเที่ยวบางตาเช่นกันนะคะอย่างเช่นหาดแม่ลำพึงค่ะส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นคนในจังหวัดที่ออกมาท่องเที่ยวกันเองในช่วงที่สมาชิกครอบครัวนั้นมีวันหยุดค่ะ ส่วนที่ชายหาดแห่งนี้นะคะทีมข่าวก็ยังพบกับคุณยายสวินแสนพึ่งวัย 87 ปีขายส้มตำรถเข็นที่ลานหินขาวค่ะซึ่งคุณยายเพิ่งกลับมาจากขายได้ 8 วันนะคะหลังจากต้องหยุดกิจการไปค่ะในช่วงสถานการณ์ความเสี่ยงโควิดระยองแต่ว่าช่วงนี้แม้ว่าจะออกมาขายตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มแต่ว่าก็ยังขายได้ไม่ถึงวันละ 10 ครกค่ะ
หยุดที่เป็น โควิดรุ่นแรกอะลูกและเพิ่งมาขายได้8 วัน
เพิ่งมาขายได้8 วัน
จ้ะ
8 วันที่ผ่านมาได้กี่ครกบ้างคะ
ก็ได้วันละ4 ครก 5 ครก 3 ครก <laughs> ทีแค่10 ครก <laughs>
ค่ะ
ขณะที่ช่วงเย็นนะคะบรรยากาศเทศกาลอาหารอร่อยที่จังหวัดระยองนั้นเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาค่ะเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภาพรวม 2 วันในตัวเมืองระยองนะคะวันนี้เริ่มเป็นวันแรกจะเห็นว่ามีประชาชนในพื้นที่นั้นเดินทางมาร่วมงานกันต่อเนื่องค่ะโดยทางงานนั้นประกาศประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้สวมใส่หน้ากากอนามัยและก็เว้นระยะห่างระหว่างกันนะคะในช่วงที่อยู่ภายในสถานที่จัดงานค่ะซึ่งใช้เป็นสนามกีฬาจังหวัดระยองนะคะ ส่วนบรรยากาศสดตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ค่ะว่าบรรยากาศคึกคักกว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตอนนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายสาธิตปิตุเตชะนั้นลงพื้นที่มาพร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองและฝ่ายเกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันนะคะในการที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวระยองค่ะอีกประเด็นหนึ่งเท่าที่ดิฉันได้ตรวจสอบไปก็พบว่าแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะเกาะเสม็ดนะคะแม้ว่าจะมีการจำกัดการเข้าอยู่ที่วันละ 2,700 คนแต่ว่าวันนี้นายกผู้ประกอบการเกาะเสม็ดนั้นบอกนะคะว่าตัวเลขตอนนี้อยู่ที่ 800 กว่าคนเท่านั้นค่ะมีตัวเลขการจองห้องพักอยู่ที่ประมาณ 30% และถ้าเทียบเท่ากับสถานการณ์ของภายในตัวเมืองระยองเองนะคะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆการจองห้องพักโรงแรมตอนนี้อยู่แค่ 10-20% เท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ตามตัวเลขที่คาดหวังไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมา 70-80% นั้นอาจจะต้องเอาใจช่วยคนระยองกันนะคะและตอนนี้บรรยากาศระยองนั้นทะเลสวยงามมากค่ะก็เรียนเชิญมาท่องเที่ยวกันที่นี่ได้นะคะคุณวราวิทย์คุณพรวดีคะ
ครับขอบคุณคุณภัทราพรนะครับคุณผู้ชมครับความเสี่ยงหนึ่งที่ถูก